ฟิลเลอร์ยี่ห้อ Juvederm ดีอย่างไร แต่ละรุ่นแตกต่างกันไหม สวัสดีค่ะ หมอกิฟต์ V Square Clinic ค่ะ คลิปนี้เรายังอยู่กับการเลือกฟิลเลอร์ว่าเราจะเลือกใช้ฟิลเลอร์ยี่ห้อไหนดี วันนี้คุณหมอจะพามารู้จักแบบเจาะลึกกับฟิลเลอร์ยี่ห้อ Juvederm ค่ะ ว่ามีกี่รุ่นและแต่ละรุ่นเหมาะกับการฉีดจุดไหนค่ะ ฟิลเลอร์ยี่ห้อ Juvederm มาจากประเทศสหรัฐอเมริกา ได้มาตรฐานผ่านการรับรองจาก US FDA และอย.ประเทศไทยค่ะ เป็นหนึ่งในฟิลเลอร์ที่ได้รับความนิยมจากหมอทั่วโลกในการใช้ปรับรูปหน้านำเข้าโดยบริษัท Allergan Thailand ค่ะ ฟิลเลอร์ Juvederm เป็นฟิลเลอร์ที่มีคุณภาพสูง โดดเด่นทางด้านผลลัพธ์ในการยกกระชับใบหน้าค่ะ และที่สำคัญมีส่วนผสมของลิโดเคนหรือยาชาทำให้ตอนฉีดคนไข้ไม่เจ็บค่ะ ฟิลเลอร์ Juvederm มีกระบวนการผลิตด้วยเทคโนโลยีเฉพาะ 2 เทคโนโลยีเรียกว่า Hylacross และ Y-Cross เทคโนโลยีค่ะสำหรับเทคโนโลยีแรก Hylacross เทคโนโลยีจะมีคุณสมบัติโดดเด่นในด้านของการอุ้มน้ำได้ดี ฉีดแล้วฟูมาก มีความยืดหยุ่นสูง ทนต่อการขยับของผิว เหมาะกับการนำมาฉีดในตำแหน่งที่มีการขยับบ่อยๆค่ะสำหรับเทคโนโลยีที่2 Y-Cross เทคโนโลยีมีคุณสมบัติในการยกกระชับได้ดี มีโมเลกุลในการยึดเกาะที่หนาแน่น มีความเรียบเนียน ไม่เป็นก้อน ดูเป็นธรรมชาติ เหมาะกับการนำมาฉีดทุกจุดของใบหน้าค่ะ ฟิลเลอร์ Juvederm มีทั้งหมด 6 รุ่น แบ่งออกเป็น 3 กลุ่ม คือกลุ่มแรกนะคะ กลุ่มเนื้อแข็ง เนื้อละเอียด และเนื้อนิ่มค่ะ ในกลุ่มฟิลเลอร์ Juvederm เนื้อแข็งจะมี 2 รุ่น คือ 1. Juvederm Voluma เป็นฟิลเลอร์เนื้อแข็งฟูปานกลาง มีความยืดหยุ่นสูง เหมาะกับการนำมาฉีดใต้ตา คาง ร่องแก้ม ขมับ อยู่ได้นาน 18 เดือนค่ะ รุ่นเนื้อแข็งตัวที่2 Juvederm Volux เป็นฟิลเลอร์โมเลกุลใหญ่ มีความยืดหยุ่นสูง คงรูปได้ดี เหมาะกับการนำมาฉีดที่ขมับ ใต้ตา ร่องแก้มลึก คาง อยู่ได้นาน 18-24 เดือนค่ะ ถัดมาจะเป็นฟิลเลอร์ Juvederm เนื้อละเอียดคือ Juvederm Volite เหมาะกับการฉีดชั้นตื้น เก็บรายละเอียดริ้วรอยเล็กๆ แนะนำให้มาฉีดใต้ตา และเป็น skin booster บำรุงผิว อยู่ได้นาน 8-12 เดือนค่ะ สำหรับกลุ่มสุดท้าย ฟิลเลอร์ Juvederm เนื้อนิ่ม ตัวแรกคือ Juvederm Volip เป็นฟิลเลอร์เนื้อนิ่ม มีความละเอียด เหมาะกับคนผิวบาง แนะนำมาฉีดในตำแหน่งร่องแก้มไม่ลึก เพื่อเก็บรายละเอียด มุมปาก ปาก ระหว่างคิ้ว อยู่ได้นาน 12 เดือนค่ะ ตัวต่อมานะคะ Juvederm Ultra Plus XC ตัวนี้จะมีคุณสมบัติในการอุ้มน้ำได้ดี ฉีดแล้วฟูมาก เต็มสวย ทนต่อการขยับ เหมาะกับการนำมาฉีดที่ขมับ ร่องแก้ม ปาก อยู่ได้นาน 12 เดือนค่ะ สำหรับฟิลเลอร์เนื้อนิ่มตัวสุดท้าย Juvederm Volbella เป็นฟิลเลอร์ที่มีความละเอียดมากที่สุด เหมาะกับการนำมาฉีดหน้าผาก ทำให้ไม่เป็นก้อน ดูเรียบเนียน ดูเป็นธรรมชาติ อยู่ได้นาน 12 เดือนค่ะ และนี่ก็เป็นฟิลเลอร์ Juvederm ทั้งหมด 6 รุ่นด้วยกันนะคะ จะเห็นได้ว่าแต่ละรุ่นถูกออกแบบมาให้มีจุดเด่นที่แตกต่างกัน เพื่อให้เหมาะสมกับแต่ละตำแหน่งบนใบหน้าค่ะ ในการเลือกว่าจะใช้ฟิลเลอร์รุ่นไหนดี คุณหมอจะประเมินการเลือกใช้ฟิลเลอร์ให้เหมาะสมกับปัญหาของคนไข้ค่ะ ฟิลเลอร์ที่ V Square Clinic เลือกใช้ยังมียี่ห้อ Restylane และ Belotero ที่ผ่านการรับรองจากอย.ด้วยค่ะ ใครที่อยากรู้เพิ่มเติมว่าฟิลเลอร์ยี่ห้อไหนดี สามารถกดเข้ามาดูคลิปที่ขึ้นมาได้เลยค่ะสำหรับใครที่มีคำถามสามารถคอมเมนต์มาได้เลยนะคะสำหรับคนที่อยากปรึกษาคุณหมอนะคะ ก็สามารถกด add ไลน์มาสอบถามคุณหมอได้เลยค่ะ คุณหมอตอบเองค่ะ ถ้าไม่อยากพลาดสาระดีๆแบบนี้ คุณหมอฝากกดไลค์กด Subscribe ที่ช่อง V Square Clinic ด้วยค่ะ